โอ้ยดูกุหลาบสีแดงสิคะ เนี่ย เพื่อนๆดู น้องเป็นสีแดงค่ะ จันทริกานะคะ กำลังเป็นพุ่มน้อยๆ ดูสิคะ กำลังแตกลูกช่อรอบใหม่ โอ้ อันนี้ร่วงไปเยอะแล้วค่ะ โรซาลินร่วงไปเยอะ เด็ดเขาออกเลยนะคะ โรซาลินร่วงไปเยอะแล้วค่ะ โรซาลินนี่ก็ดกได้การเลยนะ น้องออโต้ค่ะ น้องออโต้ ใกล้ๆน้องก็จะเป็นเดอะแฟรี่ อ้าว เดอะแฟรี่ไม่ได้โรยแป้งเหรอ ทำไมไม่ค่อยมีแป้งเขาหรอ ออโต้อีกกระถางหนึ่งนะคะ เราเป็นคนชอบเลี้ยงออโต้นะคะบอกก่อนเลย เราชอบความดกของนางแล้วก็จิ๋วจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วอะ เราขอใช้คำนี้กับออโต้เลยนะ จิ๋วแต่แจ๋ว อันนี้ เราเป็นเบเวอรี่อะ ใช่ไหม <laughs> เราไม่รู้จักค่ะ เราไม่มั่นใจอะ เบเวอรี่ใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูต้นน้องเขานะคะ นี่ ถ่ายยังไงอะ ถ่าย ให้เห็นหน้าดอกชัดๆอะ ดูนะคะ ดูความเป็นกุหลาบตอนกลางคืนของเรา แอปเปิลแจ็ครอบดอกมาอีกแล้วนะคะ ไม่เห็นใช่ไหม แอปเปิลแจ็ครอบดอกมาอีกแล้ว ออกดอกบ่อยอยู่นะ แอปเปิลแจ็คอะ แดงๆนี่ก็ออกดอกบ่อยนะคะ ROE ม่วง ROE อันนี้นั่นน่ะ อะไรนะที่ออกดอกบ่อยๆอะ ที่เคยอัพไปแล้วอะ ชาโด ชาโด แลมเปียนนะคะ แลมเปียน แลมเปียนที่บ้านนี้จะเห็นดอกเฉพาะหน้าหนาว น้องเขาชอบอากาศเย็นจังเลย เราในความรู้สึกเรานะ หน้าหนาวเราเพิ่งได้เห็นดอกน้องเขาแล้วเอาออกบ่อยด้วย แลมเปียนชอบหน้าหนาวจริงๆ เราขอบอกเลย อ่ะ ดูเรื่องเหลืองเล็กๆไหมคะ อันนี้ต้นไม่ค่อยโตนะ เพิ่งฟื้นค่ะ เรื่องเหลืองเล็กๆเนี่ย ซีคัตก็พักยกไปแล้วนะคะ ซีคัตสเปซ มองไม่เป็น มองไม่เห็นเลยนะ มันไม่มีแสงเหรอ เดี๋ยวดูร้านมองกันเห็นไหม มันไฟมันไม่ถึง ร้านมองกันเซนะคะ มืดอะ ไฟไม่มีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ